สวัสดีครับ ร้านรับซ่อมเรือนไมล์นะครับ วันนี้ มีเรือนไมล์ Toyota Vigo ครับ ลูกค้าถอดมาครับ ถอดเอามาให้หน้าร้านครับ อาการคือลูกค้าเคยไปซ่อมมาแล้วนะครับ น่าจะซ่อมมาเองครับ อาการตอนนี้ครับคือเข็มน้ำมันไม่ทำงานนะครับ ไฟเตือนน้ำมันหมดไม่โชว์นะครับ แต่เข็มอื่นครับ วัดรอบวัดความเร็วเดี๋ยวลองเปิดสวิตช์ดูครับว่าขึ้นไหมโอเคครับ ขึ้นปกติ เลขไมล์อันนี้ 122,000เองนะครับ ลูกค้าเคยซ่อมมาแล้วนะครับ แต่ซ่อมไม่รู้ว่าทำอีท่าไหนครับ เข็มน้ำมันไม่ทำงาน เดี๋ยวมาตรวจสอบแล้วก็ แก้ไขอาการให้นะครับ เดี๋ยวรอรับชมกันต่อเลยครับ เอามาต่อกันนะครับ อันนี้ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูที่เขาเคยทำไว้นะครับ เนี่ยครับ เคยเปลี่ยนไอ้นี่มาครับ แต่ว่าโอ้โหเละมากเลยครับ ไม่รู้ทำตรงไหนช็อตบ้างครับ เดี๋ยวขอไล่วงจรดูก่อนครับ อาการนี้ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะซ่อมได้นะครับ เพราะว่าเคยทำมาหลายวงจรนะครับ เคย ไม่ใช่เรือนไมล์แรกนะครับ ที่เคยซ่อมเรื่องเข็มน้ำมันไม่ขึ้นครับ อันนี้ซ่อมมาหลายเรือนแล้วครับ ถ้าช่างไม่ชำนาญหรือว่าให้ช่างไม่ชำนาญทำนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเจออาการนี้แน่นอนครับ ช็อตแน่นอนครับ มีช็อตแน่นอนครับ บริเวณนี้ครับ วงกว้างเลยครับ เดี๋ยวก็เอามิเตอร์ไล่ดูก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อครับ
ผมให้เยอะ
เดี๋ยวมารับชมกันต่อนะครับ เนี่ยครับ โอ้โห ช่วงนี้ ช่วงวงจรช่วงนี้ครับ เละเทะหมดเลยครับ นี่ครับนี่
ไอ้ลูกน้องไอ้ที่ไปอยู่ร้านยาคุณแอบไปจดเบอร์
ครับ ทรานซิสเตอร์ก็ทำช็อตกันมานะครับนี่ IC นี่หายไป2ตัวนี่ตรงนี้เละครับ
ร้านค้าไว้ แอบไปจดเบอร์ไอ้บริษัทนี้ส่งไม้แขวนบริษัทนี้ส่ง
โอ้โห โอ้โหทำอย่างนี้ไม่ไหวครับ
ถังพลาสติก
ถ้าไม่ใช่ช่างอย่าให้ทำดีกว่าครับนี่ผมมีตัวอย่างเปรียบเทียบครับนี่
แอบไปจดไว้ นี่ถึงมันเป็นคนจีนพอมัน
นะครับอันนี้คืออันที่ใช้ได้นะครับ ต้องมีครบนะครับนี่ไม่มีเละเลยอันนี้ของผม
เบอร์ไอ้โรงงาน มันก็โทรไปสั่งเองนะทีนี้
โอเคครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อครับ
ตอนเราอยู่สมุทรปราการมันก็
เอามารับชมกันต่อนะครับ อันนี้ซ่อมเรียบร้อยนะครับ อันนี้เข็มน้ำมันทำงานแล้วครับ นี่ตั้งลูกลอยไว้บนสุดนะครับ โอ้อันนี้เรือนไมล์นี้อาการหนักเลยนะครับ เพราะว่าช่างไหนไม่รู้ครับซ่อมมาครับ หัวแรงน่าจะใหญ่เกินครับสะกิดโดนวงจรหายไปหลายตัวเลยครับช็อตด้วยเนี่ยครับ ช่วงกลุ่มๆเนี่ยครับ เนี่ยครับ เข็มน้ำมันขึ้นสุดแล้วครับ นี่ลูกลอยเดี๋ยวเอาลองลูกลอยต่ำดูนะครับ ลูกลอยลงครับ ดูเข็มน้ำมันนะครับ ว่าลงไหม โอเคครับ เข็มเริ่มลงแล้วนะครับ เดี๋ยวดูกันไปเลยยาวๆนะครับ อันนี้ นี่ครับ เข็มน้ำมันค่อยๆลงแล้วครับ เลขไมล์นี่120,000เองนะครับ ช่างไม่เก่งก็อย่าแตะต้องเลยดีกว่าครับ เตือนเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมคลิปนี้นะครับ ไม่เก่งเรือนไมล์อย่าแตะนะครับ อันนี้ ถ่ายให้ดูแล้วนะครับ ว่ามันไม่ง่ายนะครับ ไม่เก่งเรือนไมล์อย่าแตะนะครับวันนี้บอกไว้ก่อนครับเนี่ยครับเข็มเริ่มลงแล้วนะครับ เดี๋ยวพอลงใกล้ๆจะสุดแล้วไฟน้ำมันต้องโชว์นะครับเนี่ยครับเขียนว่า fuel นะครับ นี่ครับโชว์แล้วครับเรียบร้อยนี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วมา test อีกทีนึงนะครับ โอเคครับมารับชมกันต่อนะครับวันนี้ประกอบเข้าเรือนไมล์เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ครับนี่ไฟเตือนน้ำมันหมดโชว์แล้วนะครับนี่ อันนี้ลูกลอยต่ำสุดครับเดี๋ยวลองกระดกลูกลอยขึ้นดูครับมาให้สุดเลย ดูซิเข็มจะขึ้นไหม โอเคครับพี่เข็มเริ่มเดินแล้วนะครับเริ่มทำงานแล้วครับ มาที่นี่จบแน่นอนนะครับอะไหล่เราเยอะครับสกิดตัวไหนหายไปเราก็มี หามาใส่ให้ได้นะครับเรามีอะไหล่ไว้เยอะครับสำรองครับ ไม่มั่วนิ่มแน่นอนครับ บางคนนะครับหาไม่เจอครับไม่รู้อะไรเป็นอะไรครับก็มั่วไปเรื่อย เนี่ยครับฝากไว้ด้วยครับช่างอ๋องนวมินทร์ครับสนใจซ่อมเรือนไมล์ครับติดต่อได้เลยครับ 088-222-3013 ครับช่างอ๋องนวมินทร์ครับถ้าอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดเดี๋ยว ทัก inbox ทักไลน์มาขอที่อยู่ได้นะครับส่งมาได้นะครับ นะครับเข็มน้ำมันทำงานแล้วครับจากตอนแรกไม่ทำงานเลยไม่กระดิกเลย ไฟน้ำมันหมดไม่โชว์ตอนนี้โชว์แล้วนะครับนี่ครับเราล้างวงจรให้อย่างดีนะครับ โซเวน6061นะครับ ใช้ล้างวงจรนะครับอย่าไปใช้โซเน็กอย่าไปใช้แอลกอฮอล์ล้างแผลอย่าไปใช้ ไอ้สเปรย์ล้างหน้า contact นะครับมันไม่ได้เอาไปล้างหน้าวงจรนะครับสเปรย์ล้างหน้า contact ชื่อก็บอกอยู่ครับ contact cleaner เอาไปล้าง volume ครับไม่ได้เอาไปล้างแผงวงจรนะครับนี่ครับน้ำยาล้างแผงวงจรครับโซเวน6010ครับ เพื่อนๆช่างก็หาซื้อมาใช้กันได้นะครับใครดูอยู่ครับ โทรศัพท์ร่วงขออภัยครับ นี่ครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวลองกระดกลงอีกทีนึงนะครับนี่ครับลูกลอยลงนะครับดูว่า ลงตามไหม ถ้าลงตามถึงตัว E เข็มน้ำมันขึ้นเข็มน้ำมันเตือนน้ำมันหมดไฟน้ำมันหมดโชว์แปลว่าใช้ได้นะครับ ขออภัยนะครับ ช่างพูดลิ้นพันกันละ นะครับอาการนี้นะครับใครซ่อมมาเองแล้วเจ๊งแล้วไปต่อไม่ถูกครับส่งมาได้เลยครับ ช่างอ๋องนวมินทร์ครับรับจบให้ครับ ทางที่ดีครับทำไม่เป็นอย่าทำดีกว่าครับเรือนไมล์เนี่ยมันละเอียดอ่อนครับเดี๋ยวพอลงถึงตัว E เรามา test วัดรอบกับวัดความเร็วให้ดูครับ ไปทีละ step ครับ รอให้ลงถึงตัว E ไฟขึ้นโชว์ก่อนครับเดี๋ยว test เข็มให้ดูต่อครับ นะครับไฟน้ำมันหมดขึ้นโชว์แล้วครับนี่ ชัดชัดเจนครับผม เดี๋ยวมาลองเปิดสวิตช์ ให้เข็มวัดรอบเข็มวัดความเร็วทำงานดูครับ เรียบร้อยครับ smooth โอเคครับ smooth ดีเดี๋ยวขอลองกด trip A trip B ดูหน่อยครับ โอเคครับ trip A trip B กดค้างแล้ว reset หน่อยครับ โอเคครับ แล้วกดค้าง reset หน่อยครับ โอเคครับ รู้เรื่องครับ โอเคครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ